ก็น่าจะเดินทางเข้าไปที่ตัวอำเภอขนอม นะครับ ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อน หาดทรายเยอะครับ ลงลงได้หลายจุดเลย เป็นมันจะเขียนป้ายว่าเนี่ยทางลงหาดสาธารณะครับ คือลงได้เลย ไม่ต้องไปผ่านที่ของเอกชนหรือว่าทางร้านอาหารได้เลย เดินทางกันต่อครับ เก้าห้าหกสิบครับ โอเคครับ หาปตทไม่เจอ น่าจะไม่มี ก็เติมปั๊ม ชาวบ้านก่อน เนี่ย หกสิบบาท reset trip ก่อน โอเคครับ เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ขับกันต่อไปกันต่อนะครับ รู้สึกจะมืดฝนนะ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า จุดหมายต่อไปนะครับ กะว่าจะไปที่สะพานไม้อ่าวเตล็ดนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ายังไง เดี๋ยวลองขับผ่านไปทางนั้นก่อนครับ ก็เป็นทางกลับบ้านพอดี ก็เดี๋ยวไปดูก่อน ไม่แน่ใจว่ามีน้ำขึ้นหรือเปล่านะ Google Map พาเข้าป่าอีกแล้วครับทุกคน ก็ไปขับไปเรื่อยๆครับ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแหลมประดับ แต่ก็ไม่ได้แวะหรอกครับ แวะทุกแห่งก็ไม่ไหว ไว้โอกาสต่อต่อไปกันครับ ค่อยมาเที่ยวกันใหม่ วัดคีรีวงศ์ ไปอ่าวเตล็ดนะครับ เก้ากิโล พาเข้าป่าอีกแล้ว ถึงแล้วครับ สะพานไม้อ่าวเตล็ด ไป ไม่รู้น้ำท่วมหรือเปล่า มีคนมาเที่ยวไหม ที่จอดรถ ทุกชนิด จอดตรงนี้ ครับอ่าวเตล็ดครับมาถึงแล้วเดี๋ยวเดินไปตรงสะพานกันนะครับ บรรยากาศเงียบมากเลย อาจจะเป็นเพราะวันธรรมดาแล้วก็เป็นช่วงบ่ายแล้วมันมีรอยเหมือนมีน้ำขึ้นมานะครับ ความจริงน่าจะเอารถเข้ามาได้นะครับตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรจอดข้างนอกแล้วกัน ป่าโกงกางครับ มีห้องน้ำนะครับ ข้างในมีของขายนะครับเดี๋ยวไปดู
ทางมองซ้ายมือนะคะทางข้างหน้าค่ะซ้ายมือ
ครับ มาถึงสะพานครับสะพานไม้ข้างบนจะเป็นถ้ำนะครับ ข้างบนนู้น เดี๋ยวไปที่สะพานก่อนแล้วกัน โอ้ย โอ้สวยครับ
สวยงามเดินระวังนะครับ ท่าเรือชุมชนบ้าน สำเร็จ หมู่หกตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรี โอ้วิวสวยมากครับ สามร้อยหกสิบองศา เหมือนมีภูเขา ล้อมรอบเลยครับ เดินระวัง มันจะเสียวๆ ตรงนี้ก็พอนะ โอเคหัน นู่นครับ วิวล้อมรอบ อยู่กลางอ่าวเลยครับตรงนี้เหมือนเป็นอ่าว ลมเย็นมากครับเหมือนมีนักท่องเที่ยวด้วยตรงนู้น มีนั่งเรือครับ ลมเย็นเลย เดี๋ยวขอถ่ายรูป สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอารูปให้ชมแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวเดินกลับไปแล้วครับ นี้ก็บายบายแล้ว มากันนะครับวันนี้ถามเมื่อกี้ร้านแม่ค้าเขาก็บอกว่า เอ่อวันนี้ไม่ค่อยมีคนอาจจะเป็นเพราะวันธรรมดาด้วยนะครับ สวยครับสวยจริงๆเป็นน้ำน้ำทะเลครับน้ำทะเลสีเขียว เขียวมรกตเลยครับ ไม่กลับกลับกลับครับ จะมีถ้ำอยู่แต่น่าจะไม่ได้เข้าไปนะครับ ตอนมันมันเย็นแล้ว ตู้บริจาคครับ ซ่อมสะพาน ห้าบาทสิบบาทครับ ช่วยกันครับ ครับข้างในจะเป็นถ้ำนะครับ เป็นพระ หลวงปู่แดงครับ แต่น่าจะไม่ได้เข้าไปขอไหว้จากตรงนี้เลยแล้วกันครับ โอเคครับ ออกมาที่แล้วละได้ปลาอินทรีเค็มมาหนึ่งตัว กับปลาจริงจังใช่ไหมปลาจริงจังกรอบนะครับ
โอเคครับ ออกเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ ก็ในนี้ เอ เอส ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ เดี๋ยว ออกไปหาสัญญาณข้างนอกก่อน วัดทานทองนะครับ เข้าสู่เขตอำเภอดอนสักแล้วนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โอเค ออกมาถนน สี่หนึ่งสี่สอง เส้นดอนสักท่าเรือเกาะสมุยอะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ คอมเมนต์สอบถามอะไรก็ได้นะครับ ถ้ารู้ก็จะตอบให้ ครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่ทริปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ